เปรียบเทียบสีภายนอกทุกรุ่นของนิปปอนเพนต์ใน
ซื้อสีอะไรดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับ ผมนะครับคุณหนุ่มนะครับ ก็มีแขกรับเชิญพิเศษอีกท่านหนึ่งนะครับ
อืม
ก็คือคุณแปม
ใช่ค่ะ
อืม
จากนิปปอนเพนต์นะครับ
สวัสดีค่ะ
พูดกันถึงเรื่องสีภายนอกของนิปปอนเพนต์อ่
อืม
ได้เลย
า
อ่าย้อนความคลิปที่แล้วเราพูดถึงรองพื้นไปแล้ว
ค่ะ ใช่
อ่า
ครับผมหลายๆคนก็บอกว่าสีนิปปอนเพนต์เนี่ยมีสีรุ่นย่อยๆอะไรบ้างอ่า
อ่า
อืม
แต่ละเกรดตั้งแต่ ultra premium มาจนถึงเกรดประหยัดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ
อืม อืม
ค่ะ
ครับถ้าเกิดอยากรู้นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เรามา overview กันนิดนึงได้ไหมฮะ
อ่าได้
อืม
เกรดนี่มันมีกี่เกรดฮะเกรด
เลยค่ะ
อืม
สีเกรดของนิปปอนเพนต์เนี่ย
ค่ะของนิปปอนเพนนะคะ จริงๆเราก็มีเหมือนแบรนด์ทั่วๆไปเลยค่ะ มีตั้งแต่เกรด ultra premium premium medium economy นะค่ะ
อืม อืม
ครับ
หรือว่าจะให้แบ่งเข้าใจง่ายๆ ก็จะเป็นตามเกรดปีที่เรามักจะคุ้นชินกันก็คือเกรด
อ่า เช่นกี่ปีบ้างฮะ
15 ปีนะคะเกรด
อืม
10 ปี 8 ปี 5 ปีนะคะก็จะเป็นเกรดทั่วๆไป
อืม
ทั่วไปก็คือไม่กล้ารับประกันว่าทากี่ปี
ใช่ค่ะเรียกว่าเป็น
ใช้งานถูกๆ
ใช่ค่ะถูกถูกต้องเลย
ครับผมก็เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า
อืม
อืม
นะครับว่าในทั้งหมดเนี่ยสีนิปปอนเพนต์เนี่ยแต่ละเกรดแต่ละเกรดเนี่ยเราจะเรียงจากเกรดบนสุดมาถึงเกรดล่างสุดเลยเนาะเริ่มจากเกรด
อืม
ค่ะ
บนสุด 15 ปีเนี่ย ultra premium เนี่ยครับอยากจะให้คุณแปงเล่าหน่อยว่า
อืม
เป็นยังไงฮะ
ได้เลยค่ะสำหรับเกรดสูงสุด Ultra Premium หรือเกรด 15 ปีที่หลาย
อืม
ๆ ท่านเนี่ยก็จะคุ้นชินกันเนาะนั่นก็คือ
อืม
Nippon Paint Weatherbond ด้านนี้นั่นเองค่ะ
อืมนี่
ซึ่งต้องบอกก่อนว่า คุณสมบัติค่อนข้างที่จะพิเศษมาก ๆ เลยค่ะ
อืม
อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นคุณสมบัติในเรื่องของ self cleaning สี
อืม
ครับ
สามารถทำความสะอาดตัวเองค่ะ ก็คือเขาเนี่ยจะไม่มีการอมฝุ่นนะคะก็เวลาฝนตกลงมาเนี่ยช้าล้างฟิล์มสีฝุ่นเนี่ยก็จะออกมา
อืม อืม
ก็จะทำให้บ้านของคุณเนี่ยก็จะสวยสดใสเลยนะคะนอกจากนั้นนะคะ
อืม อืม
คุณสมบัติที่ 2 เขายังมีความยืดหยุ่นด้วยค่ะ
อืม
ยืดหยุ่นได้สูงถึง 300%เลย ยิ่งถ้าใช้คู่กับสีรองพื้น Flexi Seal เนี่ยก็จะช่วยปกปิดรอยแตกลายเงาพวก
อืม
hair crack เล็กๆอะค่ะบนพื้นผิวผนังได้ดีเลยล่ะค่ะป้องกันความชื้นซึมออกมาจากผนัง
อืม อืม
เพื่อจะแบบป้องกันการเกิดปัญหาบนฟิล์มสีได้ดี
อืม
อ่ะ
เลยค่ะ
ซึ่งบ้านที่เกิด hairline crack บ่อยๆ
อืม
เนี่ย ก็คือบ้านที่สร้างด้วยผนังเขาเรียกก่ออิฐอิฐมวลเบานะครับฉาบปูน
อิฐมวลเบา ใช่ค่ะ
skim อย่างเงี้ยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ลักษณะที่ก่ออิฐฉาบปูนอ่ะ
อืม
พวกนี้จะเป็นอะไรที่เกิด hairline crack ได้ง่ายถ้า
ใช่ค่ะ
อืม
เกิดว่าสีมันไม่ช่วยยืดหยุ่นตัวเนี่ย มันก็ทำให้มันแตกลายงามไม่สวย
ถูกต้อง
อืม
ตัวนี้จะช่วยได้
เลยค่ะ
กับอีกปัญหาหนึ่งก็คือบ้านที่ใช้ผนัง precast อะครับบางบางรุ่นถ้าเขาทำมาไม่ดีจะมีรูพรุนพังเยอะ
อืม ค่ะ
นะฮะถ้าใช้รองพื้น Flexi Seal คู่กับ
ค่ะ
Weatherbond มันก็จะช่วย cover พวกเนี้ยได้ดีขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะนอกจากนั้นนะคะ
อืม
คุณสมบัติพิเศษสุดๆ เลยสำหรับตัว
อืม
Nippon Paint Weatherbond นั่นก็คือเขาค่ะสามารถที่จะสะท้อนความร้อนได้สูง
ฮะ
อืม
ถึง 96%เลยค่ะ
โอ้โหเกือบร้อยเลย
ฮะ
ใช่ค่ะสูงมาก
สะท้อนความร้อนได้เนี่ยมันจะช่วยยังไงฮะมีเรตติ้งเรื่องการลดอุณหภูมิลดอะไรยังไงบ้าง
ๆแน่นอนค่ะ
อืม
เพราะเขาสะท้อนความร้อนออกไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะลดความร้อนบนอุณหภูมิพื้นผิวอะค่ะลดลงได้ถึง
อืม
12 องศาเลยทีเดียว
โอ้โห
เพราะฉะนั้นก็จะช่วยลดค่าไฟได้นะแนว
ค่ะ ถูกต้องค่ะเมื่ออุณหภูมิภายในบ้านของเรานะคะ ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นแอร์เราไม่ทำงานหนักแน่นอน
อืม อืม
ประหยัดค่าไฟแน่นอนค่ะ
แล้วมีคุณสมบัติอื่นอีกไหมฮะ
ค่ะ ก็นอกจากนั้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะในเรื่องของความสีสวยทนยาวนานนะคะก็คือตามเกืรดที่บอกเลยนะคะพอเขาไม่เกิดปัญหาใด
อ ม สิบห้าปีอืม
ๆ แล้วเนี่ยฟิล์มสีที่เราทาบ้านของคุณเนี่ยสวยงามยาวนาน 15 ปีแน่นอนค่ะ
อืม
ครับก็คือโดยสรุปก็คือตัว Weatherbond เนี่ยเป็นสีเกรด ultra premium อายุงาน 15 ปี
ค่ะ
นะครับเช่นล้างความสะอาดได้ self cleaning ฝนตกลงมาชะล้าง่น้ำได้
ใช ค่ะ
ป้องกันการเกิดรอยแตกรายงานเพราะมันยืดหยุ่นตัวได้
ถูกต้องค่ะ
นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือสะท้อนความร้อนได้
ใช่ค่ะลด
อืม
นะฮะ
อุณหภูมิพื้นผิวได้ดี
มีให้เลือกสองฟิล์มสี
อ่า
อืม ถูกต้องเลยค่ะ มีให้เลือก2ธีมสีนะคะ นั่นก็คือ
อืม
semi-gloss กึ่งเงานะคะ หรือ sheen ที่เรียกว่าเนียน
อืม
อ่า
ใช่
อืม
สีที่เรียกว่าเนี่ยซึ่งตัว
เลยค่ะ
Weatherbond นะครับสมมติว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับแบรนด์คู่แข่งเนาะอื่นๆที่มีขายก็จะเช่นสี
อืม
Super Shield
ซูเปอร์
อืม
นะครับสีโจตาชิลสีเบเยอร์ชิลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ชิล อืม
ใช่ค่ะ
อ่าก็เป็นเกรดนี้ นี้ถามเพิ่มนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดิมเนี่ยสีนิปปอนเนี่ยเคยมีสีที่ชื่อ Color Shield เนี่ยเราก็พัฒนายังไงครับตอนนี้ถ้าเทียบกันกับตัวนี้มันคืออะไร
ใช่ ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นหูกับคำว่า
อืม
Nippon Paint Color Shield นะคะต้องบอกก่อนว่าตัว
ใช่ใช่
Nippon Paint Weatherbond ของเราตัวนี้ค่ะ เป็นใหม่ล่าสุดดีกว่านะคะ
อืม
ที่เข้ามาแทนที่ในกลุ่มของเกรด Ultra Premium นะคะ
อืม
ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยจริงๆก็ดีกว่าตัว Color Shield แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับเจ้าของบ้านหรือช่างสีนะคะ
อืม
ที่กำลังมองหาสีคุณภาพสูงเนี่ยก็จะแนะนำค่ะให้ใช้ตัว Nippon Paint Weatherbond ได้เลยค่ะ
อืม
ครับแต่สี Color Shield อาจจะเจอในงานโครงการอะไรต่างๆนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ก็อายุงาน 15 ปีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆ ความคงทนของเขาไม่ว่าจะเป็น Color Shield หรือ Weatherbond เนี่ยก็ยังเป็นเกรด 15 ปีเหมือนกันค่ะ
อืม
แต่อาจจะมีบางฟีเจอร์ที่แตกต่างกัน
ถูกต้องค่ะ
ที่ตัวนี้ก็อัปเดตขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อรุ่น 15 ปีทั้งทีก็ซื้อ Weatherbond ที่เป็นรุ่นใหม่
อืม
ใช่ค่ะ
ขึ้นมาดีกว่าเพราะเขาอัพเพิ่งอัปเดตใหม่ขึ้นมาเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
ครบจบในถังเดียวแน่นอนค่ะ
อ่า
ค่ะ
ทีนี้อันนี้ตัวแรกเนาะก็คือรุ่นท็อป 15 ปี
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่างบไม่ถึงนะฮะยังไงดีฮะ
อ่าลดหลั่นมานิดนึงค่ะ
อ่าถอย
ลดราคานิดนึง
คือ
มาหน่อย
ใช่ถอยมาหน่อยก็จะเป็นเกรด 10 ปี หรือว่าเกรดพรีเมียมนั่นเองค่ะ ซึ่งในเกรดพรีเมียมของเรานะคะ
อืม
นั่นก็จะเป็นตัว Nippon Paint Hybrid Shield ตัวนี้
ไฮบริดชิ
นะคะ ที่จะทนในเรื่องของทนแดด
อืม
ทนฝน ทนสภาพอากาศได้ดีนะคะที่สำคัญตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะช่วยสะท้อนความร้อนได้
อืม
ลดอุณหภูมิพื้นผิวได้ แต่ต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่เท่ากับตัวของ Weatherbond นะคะ
อืม
อ่า
ใช่ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะย่อมเยาวกว่า Weatherbond มานิดนึงนะคะ ความทนทาน 10 ปีจริง ๆก็ไม่ได้ขี้เหร่เลย
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะยาวนานอยู่เหมือน
อืม ใช่ใช่
ก็นาน
กันนะคะ
อ่านานพอไอ้ตัวเนี้ยครับว่าถ้าเราเทียบกับ
ใช่ค่ะ
Weatherbond เนี่ยอะไรหายไปบ้างก็ปกปิดรอยแตกรายงานหายไป
อายุงาน
ใช่ค่ะอายุงานลดลงใช่ค่ะ
อ่าอายุงานหายไปห้าปี ใช่ไหมครับหายไปห้าปี
แล้วก็เป็นในเรื่องของสถานความร้อน
สะท้อนความร้อนลดลดร้อนลงนิดนึง แต่เรื่องที่รักทำความสะอาดนี่ยังมีอยู่
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืม
ยังทำได้ดีเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็เรื่องสะท้อนความร้อนก็ลดลงมานิดนึงอ่า อย่างนั้น
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ตัวนี้ถ้าเทียบกับในคู่แข่งในตลาดก็จะเป็นเช่นชีวันนาโน
อ่า TA T1
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ TVA ชีวันนาโนผมผมอยากจะถามเท้าความนิดนึงคือ
ใช่เลยค่ะ
Nippon Paint Hybrid Shield Exterior เนี่ย
อืม
เดิมเนี่ยก่อนที่จะเป็นรุ่นนี้มันมีสินค้าตัวหนึ่งที่ชื่อ Nippon Vinylex Hybrid Shield
อ่าใช่ค่ะ
อ่า ซึ่งตัวนั้นเป็นตัวเก่า
ตัวเก่าค่ะ เป็นตัวเก่ามากแล้ว
ไม่ไม่ใช่ตัวนี้
ไม่ใช่ตัวนี้ต้องบอกว่าห้ามสับสนกันเลยนะคะ
อ่าไม่ใช่นะอ่าแล้ว
ใช่
ข้ามไปเลย
ถ้าเป็นเกรด
คุณอ่า
10 ปีนะปัจจุบันของเรานั่นก็คือ Nippon Paint Hybrid Shield เท่านั้นค่ะ
ครับ
อืม
คำว่า
Vinylex Vinylex Hybrid Shield เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัว Hybrid Shield ของเรา
อ่าแล้วก็ยกเลิกขายไปแล้วด้วย
ยกเลิกขายไปแล้ว
ยกเลิกขายไปแล้ว
อืม
ค่ะ
ด้วยเป็นเป็นสินค้าเก่า
ถูกต้องค่ะ
ครับโอเคพอสิบปีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าต้องการให้ราคาย่อมเยาลงมาอีกเหลือเป็นแปดปีเป็นยังไงนะ
อ่าสำหรับเกรด 8 ปีของ Nippon Paint นะคะ ก็คือ Nippon Paint Vinylex นั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้หลาย
อืม
ๆ โครงการชั้นนำเนี่ยเลือกใช้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมั่นใจได้เลยว่าขนาดโครงการชั้นนำอะยังเลือกใช้
ยกตัวอย่างโครงการชั้นนำให้ฟังหน่อยได้ไหม
อ่าก็จะมีนะคะของ AP นะคะจะเลือกใช้ตัว
อืมอืม
Vinylex ของเรา
อืม
นะคะ ซึ่งถ้าผู้ชมทางบ้านเนี่ยใครอยู่ในโครงการของ AP เนี่ยก็มั่นใจเลยค่ะว่าสี Nippon Paint ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน
อื ม อืม
ค่ะ
สี Vinylex เนี่ยเมื่อเทียบกับในตลาดก็จะคือสี Four Seasons
อ่าสีทำได้ Four Seasons
ใช่ค่ะ
สีเบเยอร์คูล All Season อย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
เพเยอร์กู dulux Inspire อะไรอย่างนี้อืม
ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งตัว Vinylex ตัวนี้มีเนื้อเข้าใจว่ามีเนื้อกึ่งเงาด้วย
ถูกต้องค่ะ มีทั้งเนื้อกึ่งเงานะคะ แล้วก็เนื้อด้าน ก็คือมีให้เลือกตามความ
อืม
ครับ
ต้องการของลูกค้าแน่นอนนะคะ
อืม
ถ้าอยากได้ใช้ล้างก็ใช้ซื้อเนื้อกึ่งเงา
ใช่กึ่งเงาต้องกึ่งเงาเนี่ยด้วยความที่เขามีกาวมากกว่าค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของฟังก์ชันของการทำความสะอาดเขาจะทำได้ดีกว่าฟิล์มสีที่เป็นอ่าเนื้อด้านค่ะ
อืม อืม
ครับพออายุงานลดลงไปในเรื่องของการสะท้อนความร้อนปกติแล้วแต่รายงานก็คงไม่ได้มีเท่ารุ่นพี่
ใช่ค่ะ
อ่า
อืม
อันนี้
ก็คือเป็น texture ที่หายไป
ใช่ค่ะ แต่ว่ายังสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการทนคราบด่างคราบเกลือทนสภาวะทนแดดทนฝนตรงนี้ยังทนอยู่นะคะ เพียงอาจจะ
อืม
ครับ
ไม่ได้สามารถยืดหยุ่นได้หรือว่าสะท้อนความร้อนได้ค่ะ
อืม
จริงๆตัว Vinylex เนี่ยก็เป็นตัวสินค้าขายดีที่สุดตัวหนึ่งของนิปปอนเพนต์เนาะ
อืมใช่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นก็เรียกว่าเป็นตัวหลักหัวหอกในการขายของ
หัวหอก
เติมตัวนี้เดิมมันเป็น ถ้าเกิดช่างรุ่นเก่าเขาเรียกว่าสีต้นไผ่
อ่า
ใช่โลโก้จะเป็นไม้ไผ่อยู่ข้างห่น้าสมัยที่โลโก้นิปปอนเพนต์ยังเป็นตาผึ้งอยู่เลย
ใช ค่ะ
อ่า
โอ้โห
อ๋อ
ยุคดึกดำบรรพ์
ดึกดำบรรพ์มากเลยค่ะ
คุณตามทันเปล่าไม่รู้
มาเป็นตัวนี้ก็คือเป็นวีนีเล็กที่เป็นเก่าแก่
อืม
ใช่
ยาวนาน
ใช่ค่ะ
สามสิบสี่สิบปีละอืม
นะครับก็ อันนี้คืออายุงาน 8 ปี
อืมค่ะ
อ่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ถอยลงไปดูอายุงาน
ห้าปีค่ะสำหรับเกรด5
ฮัน
ปีของเรานะคะ ก็จะชื่อว่าตัว Super Surf ค่ะ
อืมนิปปอนซูเปอร์เซิร์ฟ
จริงๆหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะคุ้นชินกับ
อืม
Super Surf อยู่แหละ เพราะว่าเขาเป็นสีเบอร์เนาะ
อืม อืม
ครับ
ทั้งภายในและก็ภายนอก แล้วก็จะมีแค่ฟิล์มสีเป็นฟิล์มสีด้านค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าใหม่ล่าสุดค่ะ เรามีการ improve
อืม
สูตรสีนะคะ พัฒนาให้ดีเยี่ยมมากขึ้นสำหรับตัว
อืม
Super Surf ของเรานะคะ ก็เลยเป็นเกรด 5 ปีผ่านมก 2321 อืมแล้วที่สำคัญค่ะ
ว้าว
Super Surf ตัวใหม่ของเราเป็นสีเบจค่ะ
อืม
ผสมได้
อ่าถูกต้องเลยค่ะ
เลือกเฉดสีได้หลากหลาย
อืมโอ้
อ่า และยังไม่พอ
ช่วยขยายความช่วยขยายความมกสองสามสองหนึ่งหน่อยเผื่อผู้ชมไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
อืม
โดยปกติแล้วนะคะ มาตรฐานนะคะของสีทาอาคารเนี่ยหลักๆ เรามักจะเห็นตัว 272
อืม
ก็จะ
มาตรฐานมกทั่วไปที่เอาเข้างานราชการได้นี่คือสองเจ็ดสอง
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
ซึ่งพอถ้าให้มีความเข้มข้นของการทดสอบ
อืม
นะคะ ก็จะเป็นตัวบก2321 ค่ะ ก็จะมี
อืม
ก็คือ
ความเข้มข้นจะมีความยากในการผ่านมากกว่าในการทนทานหัวข้อในทดสอบการทนทานเนี่ยจะเยอะมากกว่าค่ะ
อืม อืม
ก็คือเหนือ
แล้วก็กฎเกณฑ์มากกว่า
มกสองสามสองหนึ่งเป็นมกที่สูงกว่ามก
ใช่ 272 เดิมใช่ค่ะ
เดิม
อืม
ครับ
ซึ่ง Super Surf ของเราอะค่ะก็คือผ่านมกที่ 2321 นั่นเองค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นซูเปอร์เซิร์ฟเนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งสินค้าเขาก็คือสีราคาถูกที่ผสมได้ และมีมก
ใช่
อือ
ถูก
อย่าง
หือ
ต้อง
ดีมกวุฒิภาวะด้วย
มีกึ่งเงาด้วย
ถูกใช่ค่ะ
โอ้โห
คือเรียกว่าตอบโจทย์เลย เพราะว่าหนึ่งคือคุณภาพดี เลือกได้หลายเฉดสีนะคะรวมถึงราคาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะย่อมเยาเลยทีเดียว
มีฟิล์มอะไรบ้างนะฮะ
มีภายนอกนะคะ จะมีฟิล์มด้านแล้วก็ฟิล์มกึ่งเงาค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะสำหรับภายในเนี่ยก็จะเป็นฟิล์มด้านค่ะ
อืม
อ่าอันนี้ก็คือตัวที่สี่
อืมโห
ใช่ค่ะ
ตัวที่ห้าคือตัวถูกสุดเลย ถ้าเกิดไม่สนใจมอก
เกรดประหยัดเกรดประหยัด
อ่า
ไปทา งานอีเวนต์งาน exhibition
เน้นความสวยงามค่ะใช่
อ่า
อ่า
ค่ะ เน้นความสวยงามเน้นสีสันสดใสนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัว
อืม
Junior 99 นั่นเองนะคะซึ่งตัว
อืม
ครับ
นี้เนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการทาสีให้ขึ้นนะคะ สีมีให้เลือกหลากหลายนะคะพกนิด
อืม
อ่ะ
ง่ายประมาณนี้ค่ะ
แต่อันนี้เขาไม่ได้เรตติ้งปีไว้
ไม่ได้เรตติ้งปีค่ะ อันนี้เราก็จะเหมือนเน้นในเรื่องของอ่า
อืม
ใช้ง่ายราคาถูกขึ้นขึ้น
ใช่ถูกต้อง
อืม
ไวแล้วก็
ใช่ค่ะ
จบงานเร็วก็คือสำหรับพวกงาน exhibition งาน renovate หอพักอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้
ใช่ใช่ที่แบบไม่ต้องการความทนทานหรือว่าเจอสภาพแวดล้อมที่รุนแรงเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นตัว Junior 99 ได้ค่ะ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียงเกรดก็คือตั้งแต่ Weatherbond บนสุด
ถูก
ตัว
นะครับ
ต้องค่ะ
ท็อป
Hybrid Shield
ใช่ค่ะ
อันดับสอง Vinylex เบอร์สาม
อืม อืม
ใช่ค่ะ Super Surf ค่ะ
Super Surf ตัวที่สี่
อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็ Junior 99
แล้วก็ Junior ตัวที่ห้านะ
อืม
ใช่เลยค่ะ
ครับมีคำถามเพิ่มครับ
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยนิปปอนเพนต์จะมีสินค้าดังตัวหนึงก็ชื่อนิปปอน P in 1
อืม
อื
มันอยู่ตรงไหนของตลาดยังไงอยู่ในสมการนี้ยังไงนะ
อ่าสำหรับตัว Nippon Paint 3 in 1นะคะ ก็ยังอยู่ในกลุ่มของเกรดพรีเมียมอะค่ะก็อยู่ประมาณเกรด
อืม อืม
เจ็ดปี
10 ปีใช่
เจ็ดสิบปีครับ
ใช่เพียงแต่ว่าเขาจะเป็นเหมือน
อืม
elastomeric ค่ะก็คือฟิล์มสียืดหยุ่น
อืม
ก็จะเน้นความยืดหยุ่นพิเศษ ก็จะเป็นในตัวของ
อืม
3 in 1
อืม
ค่ะ
ก็คือยืดหยุ่นปกปิดรอยแผลแรงงานเป็นตระกูลสีแก้ปัญหา
ใช่
อืม
สำหรับบ้านที่มีอาการหนักจริงๆ
หนักจริงๆใช่
อืม
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เราใช้ตัว
แต่ถ้าเกิด
3 in 1 ได้
ถ้าไม่หนักจริงๆเนี่ยเวเทอร์บอลก็เอาอยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ จริงๆ Weatherbond เนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุม
อืม
ทุกปัญหาที่จะเกิดขึ้นในบ้านของเราได้เลยนะคะ
ครบจบในถังเดียวนะเขาโฆษณาอยู่โฆษณาอยู่
ถูกต้องเลยค่ะใช่เลยค่ะ ครบจบในถังเดียวค่ะ
ครับผมก็วันนี้เนาะเราก็ได้มาเล่าเรื่องสีนิปปอนเพนต์ทั้ง 5 รุ่นนะครับ
อืม
ให้ฟังกันแล้วที่โฮมเพนต์เองนะครับ ก็มีขายทุกรุ่นเลย
อืม
อืม
นะครับอยากจะซื้อสีนิปปอนเพนต์ตัวไหนรุ่นไหนยังไง ด้วยราคาขายส่งตั้งแต่ครั้งแรกก็มาที่เราได้เลยใช่ไหมฮะคุณหนุ่มคุณหนุ่มฝากร้านนิดนึง
ตั้งแต่ถังแรกเลย อืม ครับ ก็ใน 5 รุ่นภายนอกครับที่แนะนำไปแล้วนะครับ ก็ในราคาขายส่งตั้งแต่ถังแรกเรามีโฮมเพนทั้ง 10 สาขาเข้าไปได้เลยครับ หรือว่าไปทางช่องทางติดต่อต่างต่อไปนี้นะครับ ออนไลน์แล้วก็เรามีส่งฟรีตามเงื่อนไขทั่วประเทศได้เลย คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะครับ วันนี้พวกเรา 3 คนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย